รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ สาขาวิชาการจัดการมทรธัญบุรีจัดโครงการสัมมนาการเป็นผู้ประกอบการและพัฒนาธุรกิจใหม่ในยุคดิจิทัล
วันที่ หกถึงเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาขาวิชาการจัดการคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ได้จัดโครงการสัมมนา การเป็นผู้ประกอบการและพัฒนาธุรกิจใหม่ในยุคดิจิทัล ณ เดอะไพน์รีสอร์ท อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กล้าหาญ ณ น่าน คณบดีคณะบริหารธุรกิจ เป็นประธานพิธีเปิดงาน พร้อมทั้งคณาจารย์ สาขาวิชาการจัดการและผู้ทรงคุณวุฒิที่เข้าร่วมให้คำแนะนำแก่เหล่านักศึกษากิจกรรมวันแรกเริ่มด้วยการบรรยายในหัวข้อ การทำงานเป็นทีมกับการเป็นผู้ประกอบการ โดยอาจารย์เอกราชกู้เขียว วิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญด้านการพัฒนาทีมงาน และการเป็นผู้ประกอบการ จากนั้นนักศึกษาได้ร่วมกิจกรรม เข้าฐานแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงาน ที่เสริมสร้างความเข้าใจและทักษะการทำงานร่วมกัน ส่วนในวันที่สอง มีการจัดประกวดนำเสนอแผนธุรกิจ ซึ่งนักศึกษาได้จัดบูธเพื่อนำเสนอแผนธุรกิจของตนที่พัฒนามาตลอดทั้งโครงการ โดยแผนธุรกิจเหล่านี้ได้รับการประเมินและคำแนะนำจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิช่วยเสริมสร้างความมั่นใจและทักษะการพัฒนาแผนธุรกิจของนักศึกษาต่อไป อาทิตยาปกทานัง ทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงานค่ะ